ทำไมไม่เอาหลักแบบง่ายๆล่ะ หลักแบบง่ายๆก็คืออยู่กับลมหายใจ แยกออกมาจากความคิด หลักการก็ง่ายนิดเดียวนะ ที่จริงแล้วเนี่ย เหมือนบทสวดมนต์อะไรพวกนี้ ไม่จำเป็นต้องไปสวดก็ได้ หรือแค่เราอ่านดูเฉยๆอ่านดูแล้วดูคำแปล ที่จริงแล้วพระองค์ไม่ได้ให้สวดนะ ศึกษาได้อยู่ อ่านดูอย่างมงคลสามสิบแปดประการอย่างนี้ ทำยังไงล่ะ เราถึงจะเป็นมงคล สติตัวเดียวนี่คือจบเลย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ในบทสวดอะไรต่างๆเพื่อฝึกสติอย่างเดียว มีสติก็มีศีล มีสติก็มีสมาธิ มีสติก็มีปัญญาให้มันรวบลงมาที่สติตัวเดียว แต่สติก็ต้องมีหลักยึด สติของปุถุชนก็คือสัญชาตญาณ เรียกว่าสัญชาตญาณสติมันมีอยู่ แต่มันไม่มีกำลัง ในเมื่อสติไม่มีกำลังก็ไม่ต่างจากสัตว์ทั่วไป หมูหมาเป็ดไก่วัวควายอย่างนี้นะมันก็มีเหมือนกันสมาธิมีไหมมี ก็สมาธิแบบโลโลกีหรือโลกโลก การที่จะไป แมวมันจะตะปบนกอย่างเงี้ยมันต้องใช้สมาธิไหม ใช้ ใช้ความอดทนไหมใช้ หมอบไปอย่างนี้ระวังไหมล่ะระวัง แต่มันเป็น สมาธิที่เป็นมิจฉาสมาธิ ปกติแล้วเนี่ยสมาธิมันมีกันทุกคน มีแต่มันไม่มีกำลังพอ เพราะมันขาดปัญญาไปอบรม ไม่จำเป็นต้องไปอะไรมากมายสำหรับคนที่จะหลุดจะพ้น เรื่องตำหลอกตำราเนี่ย รู้แค่หลักง่ายๆทานทำยังไงศีลทำยังไง สมาธิทำยังไงภาวนาทำยังไงรู้แค่นี้ก็พอ ถ้ามีสติมันก็จะมีปัญญาขึ้นมา ความเห็นแก่ตัวก็จะลดลง ทานก็เพื่อทำลายความเห็นแก่ตัว ทานไม่เป็นหรือไงล่ะมึงต้องไปอ่านไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่มเลยมึงถึงจะทานเป็นนะ ฮะ ต้องรู้หลักขนาดนั้นเลยหรือน่ะนะ ศีลเนี่ยต้องไปอ่านไตรปิฎกครบสี่สิบห้าเล่มหรือถึงจะระวังตัวเองได้นะนะ ภาวนาก็แค่มีสติอยู่กับลม ที่เขียนไว้ในตำราก็คือชื่อเฉยๆชื่อมัน ถ้าไปอ่านแล้วไม่ลงมือปฏิบัติมันจะเข้าถึงได้ไงนะ ใครจะเอาตำราไปฟาดไปฟันก็ช่างหัวมัน นะเราจะไปแก้คนอื่น สรุปแล้วคืออย่าไปแก้คนอื่นเราจะไปแนะนำยังไงมันก็ไม่เอา พวกนี้นะเพราะมันคิดว่ามันรู้ไง คิดว่าตัวเองรู้นั่นแหละ เพราะมันยังคิดอยู่คิดเอาแต่เวลาเกิดอะไรกระทบขึ้นมาเลยโอ้ย โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยเหมือนเราเมื่อวานนี้ <laughs> เหมือนครูบาเมื่อวานนี้ไงเออ โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยเมื่อวานนี้ค่อนข้างจะเดือดอยู่ เออเพราะดูคอมเมนต์มาหลายวันแล้ว เออมันด่าไม่รู้อะไรมั่งเนาะใครจะไปทนไหวแล้วเนาะเราก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนเนาะ เราก็ต้องด่าสวนคืนเหมือนกันแต่วันนี้ไม่ด่าหรอก เออเพราะคอมเมนต์พวกนั้นเริ่มไม่มีแล้ว ตอนเราด่ารอบนึงมันก็หายไปสักพักนึง สักพักนึงก็มาอีกแล้วอย่างนี้มันก็เป็นของมัน ตามธรรมดาอยู่แล้วนะ เออ
อย่างคนที่ชอบตำหนิคนอื่นเนี้ยครูบาอย่าง
เฮ้ยมึงอย่าถามอย่างนี้มันเข้ากูหมดเลย
ผมเคย อย่างเมื่อก่อนผมเรียนภาษาอังกฤษครับมันจะมีประธานกิริยาแล้วก็กรรมใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเออ มึงถามเรื่องอื่นบ้างสิวะ
สมมติผมไปตีหมา แต่ว่า
มันเข้ากูหมดเลยนะเนี่ย
เอ่ออย่างว่าคนอื่นเหมือนแบบเขาพิมพ์มาว่าครูบาอย่างเงี้ยครับอย่างนี้เขาก็มีกรรม
ฮะ เออ อืม
ที่มันจะสะท้อนกลับไปหาเขาไหมครับสิ่งที่
เอา กรรมคืออะไรล่ะกรรมคือการกระทำเนาะตอนนั้นมันยังไม่รู้ตัวหรอกแต่มันรู้ตัวมันก็คงไม่ทำอ่ะนะ เข้าใจไหม อะไรก็ตามกรรมมันมีกี่อย่างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มันก็เป็นกรรมหมด แต่คนที่ยังไม่รู้สึกตัวมันจะทำกรรมด้วยความเพลิดเพลิน สนุกสนาน ชาตินี้มันยังคิดไม่ได้มันก็จะสะสมกรรมพวกนี้ไปเรื่อยไปเรื่อยแต่ชาติหน้ามันก็จะหนาขึ้นอีก เกิดมามันก็จะต่ำลงต่ำลง แต่วิบากพวกนี้ต้องได้รับหมด ถ้าไม่ฝึกสติมันไม่รู้สึกตัวมันก็จะทำ บาปทำกรรมได้อยู่ตลอดทางด้านมโนกรรมกายกรรมวจีกรรม สะสมนิสัยพวกนี้ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแล้ว พอเวลากรรมที่ไม่ดีมันส่งผลปั๊บมันก็จะโอดควรพวกนี้ ไม่รู้ได้ซ้ำไป เวลากรรมไม่ดีส่งผลแต่มันอยากได้แต่ความดีเด้อบัดนี้ เอออยากมีโชคมีลาภอยากมีครอบครัวที่เจริญรุ่งเรืองอยากร่ำอยากรวยอย่างนี้ คนทั่วไปมันจะเป็นอย่างนั้น พอกรรมไม่ดีส่งผลก็เอาแล้วบาปบุญ เออทำดีแล้ว ไม่เห็นจะได้ดีอะไรเลยอย่างเงี้ย ทำดีแค่วันเดียวมันทำชั่วอยู่สามร้อย หกสิบสี่วันอย่างเงี้ยมึงมาทำดีอยู่วันเดียวมึงจะให้กรรมพวกนี้มันส่งผลเลยมันเป็นไปได้ไง ชีวิตก็จะประสบแต่อุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆพวกนี้ แล้วไม่รู้จักวิธีที่จะแก้ปัญหาชีวิตของตัวเอง เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด ตำหนิเข้าไปหมดเพราะมันสะสมสันดานชั่วๆนี้ไว้นานแล้ว มันไม่ค่อยสะสมนิสัยหรือการทำคุณงามความดี ข้างในเป็นยังไงมันก็แสดงออกมาเป็นอย่างนั้น นะ เออ
แบบมี
แต่มันแตกต่างครับครูบาคนที่เขาตำหนิครูบาเนี่ยเขามีเจตนาที่ไม่ดีแต่สิ่งที่ครูบา ตำหนิไปเหมือนเป็นการเตือนสติให้เขาให้เขาเห็นอย่างเงี้ยครับ
ก็ในแง่คิดเราเราก็คิดว่าเราเตือนสตินะ <laughs> แต่ก็คือจะคิดว่าเราเตือนสติหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะการใช้คำพูดเนี่ยบางที อ่ามันก็ต้องมีคำพูดที่มันเสียดแทงเหมือนกัน แต่ครูบาจะดูเจตนา ครูบาไม่ได้ไปด่าใครก่อนนะ ไม่ได้ด่าใครก่อนนะ คนประเภทนี้เราจะพูดยังไงคนประเภทนี้เราจะพูดยังไงคือพูดกว้างๆเราไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่เราค่อนข้างจะได้เปรียบยังไง คนเยอะๆมานั่งฟังเราตอนนี้นะใครมีเชื้ออยู่มันก็จะดิ้น ตัวข้างในมันจะดิ้น ที่เราพูดออกไปนะ แต่ถ้าใครไม่มีเชื้อ ถ้ามีสติแล้วเชื้อไม่มีมันก็จะรู้สึกเฉยๆแต่ถ้า มีเชื้ออยู่แล้วก็ขาดสติด้วย เชื้อไม่มีบางทีขาดสติมันก็จะคิดว่าเราว่าให้เหมือนกัน เพราะมันระวังความคิดไม่ได้อย่างเงี้ย อ่า ก็สังเกตดูตัวเองก็แล้วกัน แม้แต่คนนั่งอยู่นี่ก็ตามหรือคนที่ฟังอยู่ข้างนอกก็ตาม ครูบาก็ไม่ได้รู้อะไรหรอกเนาะ ก็แค่รู้สึกตัว รู้สึกตัวเท่านั้นเอง การสื่อสารมันย่อมมีสิ่งที่พอใจแล้วก็ไม่พอใจ คนที่ชอบครูบาก็สาธุ เออถึงแม้ครูบาจะด่ามันก็ชอบเหมือนเดิม เพราะพอใจ เออ <laughs> ถึงแม้เราจะพูดดีขนาดไหนก็ตามคนที่ไม่พอใจมันก็ยังไงยังไงมันก็เป็นเปรตไม่รับส่วนบุญอยู่ดี อุทิศอะไรไปให้มันมันก็ไม่เอาคนประเภทนี้ ปัดนี้หมดปัดนี้หมดแต่มันหอบเข้า คำว่าปัดนี้หมดคือมันไม่ยอมรับ แต่มันหอบเข้าจิตส่งออกจิตส่งออกจิตส่งออกไปตำหนิ เออแต่ครูบาก็มองเป็นเรื่องปกติ เราจะไปอยู่ ตรงไหนล่ะถึงจะไม่มีใครนินทาแม้แต่ตายไปแล้วมันยังขุดขึ้นมานินทาอยู่นั่นนะ เข้าใจไหม
ครับ มีคำถามนะครับจาก ไลฟ์สดเมื่อวานครับเขาคอมเมนต์เข้ามานะครับ
อืม
ขอเรียนถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอเรียนถาม ขอเรียนถามพ่อแม่ครูอาจารย์เรื่องกรรมของคน ด่าพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่จะได้รับผลกรรมมากน้อยแค่ไหนเจ้าคะ
มากน้อยอยู่ที่เจตนา มึงทำมากก็ได้รับวิบากมาก เหตุอะไรก็ตามไม่ว่าดีหรือชั่วสร้างความดีมากๆก็ได้รับวิบากความดีมาก สร้างความไม่ดีมากๆก็ได้รับวิบากความดีไม่ดีมากๆเหมือนกัน อันนี้มันรู้เป็นปัจจตัง เออถ้าเราจะไปบอกว่า เออผลกรรมมันจะเป็นยังไงก็คือลงไปสู่อบายคือความเสื่อม ความเสื่อมมันมีอะไรมั่งล่ะ เปรต สัตว์นรกอสุรกายเดรัจฉานนั่นนี่คือประตูสู่ความเสื่อมเขาเรียกว่าอบายภูมิ เออ แต่กรรมในชาตินี้มันก็จะได้รับอยู่บางคนเห็นไหมตาม่านหลวงตามหาบัวในปากเบี้ยวหมดเลย ต้องไปขอขมาหลวงตามหาบัว บางทีก็ส่งผลทันทีเลยก็มี บางคนถ้าเจตนารุนแรงมันก็จะส่งผล ซึ่งเราสังเกตดูนะ ช่วงที่เราฝึกสมาธิใหม่ๆเนี่ยประมาณพรรษาแรกหรือพรรษาสองมันมีเจ้าอาวาสคนหนึ่ง แต่ไม่รู้มันจะเกี่ยวกับเราหรือเปล่านะเคสนั้นมันจะมีอยู่ประมาณสามเคส ตอนนั้นครูบาก็เข้าสมาธิขั้นละเอียดได้อยู่นะ เข้าฌานได้อยู่แล้วก็เดินจงกรมก็เกิด สมาธิ สุขในสมาธิหรือเข้าฌานลึกๆมันก็เข้าได้อยู่เมื่อก่อนเพราะเราฝึกพุทโธพุทโธพุทโธเนาะมันก็เข้าฌานลึกๆได้อยู่ พลังงานพวกนี้มันจะสะสม แต่เมื่อก่อนเรายังระวังความคิดยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่เราจะถือว่า เจตนาเรามัน เราทำไปเพื่ออะไรมันก็พอเห็นอยู่ อ่า แล้วทีนี้ พระรูปนั้น ไม่ชอบขี้หน้าเรา เออ คล้ายๆกับว่าไม่อยากให้เรากลับไปจำพรรษาที่วัดเดิม พระรูปนั้นเป็นเจ้าอาวาส อายุการพรรษาน่าจะประมาณสักยี่สิบ แล้วพาโยมเนี่ยใส่ความเรา โจมตีเรา โยมจะไปนิมนต์เรามาก็ไม่ให้โยมไปนิมนต์ แต่โยมบางคนเขาก็ศรัทธาเราไป ศรัทธาครูบาเนี่ย มีงานเดี๋ยวที่วัดบางทีเขาก็ไปนิมนต์นิมนต์เราก็ต้องไปเราก็ทำตัวปกติ ไปแล้วเราก็ไปกราบไปไหว้เหมือนเดิม เวลาฉันข้าวเสร็จแล้วก็เอาบาตรไปเก็บให้เหมือนเดิมเช็ดให้ ดูแลเหมือนเดิม น่าจะประมาณไม่ถึงปีหรือปีหนึ่ง มันจะมีกรณีพระรูปนี้ขึ้นเกิดขึ้นก่อนเจ้าอาวาสที่วัดแรกที่เราไปจำพรรษา คือก็จะเขาจะไม่ชอบขี้หน้าครูบา ด้วยกรรมเคยทำร่วมกันมานี่แหละ มันไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอกทำไมพระรูปอื่นท่านไม่เกลียดทั้งที่เราดูแลอุปถากท่านตั้งแต่ไปอยู่ใหม่ๆซักผ้าซักแพรให้อะไรพวกนี้ดูแล เออ แล้ว มันจะมีกรณีที่เราเข้าไปบิณฑบาตแล้วเราไม่ให้พรเขา ชาวบ้าน ในละแวกในหมู่บ้านเราเนี่ยเขาไม่ชอบ กลุ่มที่ไม่ชอบเนี่ยโอ้เขาพากันโจมตีเราสารพัดแล้ว เรียกเราเข้าไปด่าในหมู่บ้านด้วยนะ มันมีอยู่สองคนที่ ด่าเราเสียหายแบบรุนแรง เออ เหมือนเราไม่ใช่สมมุติสงฆ์เลยมันด่าเราวันนั้นนะ แล้วสองคนนี้ก็เกิดอุบัติเหตุเรียงกันเลย เกิดอุบัติเหตุแล้วสถานที่ที่เกิดอุบัติเหตุ ไล่เลี่ยกันแล้วก็ใกล้เคียงกันสถานที่ แล้วกรณีเดียวกันด้วยขี่รถไปแล้วมีหมาสีดำๆวิ่งตัดหน้ารถอยู่ตอนกลางวันด้วยนะอยู่กลางป่าด้วยมันมาจากไหนตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ช่วงนั้นเราไม่อยู่ ในพื้นที่เราไปอยู่ที่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ แม่เราก็ส่งข่าวไปว่าผู้หญิงคนนี้รถล้ม เป็น ถึงขั้นได้ ใช้อะไรล่ะ สี่ขานะค้ำไปนะนะ เดินไม่ได้อยู่หลายเดือนเนี่ยนะเดินด้วยตัวเองไม่ได้ต้องใช้ไม้พยุง ประมาณ สามสี่ เดือนอยู่ อีกคนหนึ่งก็เป็นล้มตรงนั้นเหมือนกัน แล้วกรณีที่เกิดอุบัติเหตุก็คล้ายๆกันด้วย หมาดำตัวเบ้อเร่อเลยวิ่งตัดหน้ารถอย่างเงี้ย รถก็ล้มขาก็ ต้องใช้ไม้เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นมา เจ้าอาวาสองค์ที่ แอนตี้หรือ ไม่อยากให้เราไปอยู่วัดนั้น ก็รู้สึกว่าเวลาห่มผ้าเข้าไปมันจะร้อน ห่มผ้าจีวร ร้อน ญาติโยมเขา เล่าให้เราฟังก็คือเขาจะไปนิมนต์หาไม่เจอ เพราะท่านเป็นเจ้าอาวาสเนาะ หาไม่เจอแล้วเขาได้ยินเสียงเปิดน้ำอยู่ในห้องน้ำเขาก็เลยเดินไปดู เดินไปดูเห็นเอาสายยางเนี่ยฉี่ตัวเองอยู่ นอนอยู่ในห้องน้ำนนเปิดสายยางฉี่ตัวเอง อันนี้ครูบาไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะเขามาตำหนิเราหรือเปล่า มันก็พิสูจน์ไม่ได้แต่เราก็ มีแนวโน้มอยู่ เขาคิดว่าเราพระพรรษาน้อย คิดว่าเราพรรษาน้อย เขาเป็นเจ้าอาวาสเขาจะพูดยังไงก็ได้อย่างเงี้ย หลังจากนั้นมา ป่วยออดออดแดดแดดป่วยหนักขึ้นหนักขึ้นแล้ว ซึ่งปกติแกก็ป่วยอยู่แล้วแต่มันแปลกตรงที่ห่มผ้าจีวรเข้าไปแล้วมันร้อน ร้อนเหมือนเอาไฟมาห่ม อันนี้เขาเล่าให้โยมฟังนะแล้วโยมมาเล่าให้ครูบาฟัง ไม่นานก็สึก สึกออกไปแล้วแกก็ผูกคอตาย ไม่ถึงปี สึกออกไปไม่ถึงปีผูกคอตายเลยเราก็ไปนอนอยู่ป่าช้าที่ เข้าศพแกไปฝังอยู่ก็ไม่เห็นว่าแกจะมาทำอะไรเรานะ ไม่เห็นเลย <laughs> <laughs> เรานี่มันมันยังไงล่ะคล้ายๆกับว่าเราไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ถามว่าเรากลัวไหมเมื่อก่อนเนี่ยกลัวอยู่ แต่เราสามารถไปได้ทุกที่ ที่ไหนเขาว่าเฮี้ยนเฮี้ยนเราก็ไปได้หมด พอเราไปอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรเลย เกาะที่เราขึ้นไปอยู่นะใครก็คิดว่าเราจะอยู่ไม่ได้ เพราะเราพระพรรษาแรกเนาะพระพรรษาแรกผ่านเนาะ ขนาดพระยี่สิบกว่าพรรษายังพาโยมไปเป็นยี่สิบคนนะขึ้นไปอยู่ ไปก็ไปขอหวยด้วย แต่เรานี่ขึ้นไปเที่ยวแรกขึ้นไปประมาณสามคน แล้วหลังจากนั้นมาเขาปล่อยเราทิ้ง ทิ้งเลย เราก็อยู่เกาะนั้นอยู่ได้เป็นปีกว่า พอเราอยู่ได้ปั๊บกลัวเราไปยึดพื้นที่ หาเรื่องเราอีกแล้วใส่ความอีกแล้ว พวกนี้กำลังชิบหายอยู่ เราไม่ได้แช่งนะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเอาจริงๆนะตระกูลที่มันแช่งเรานะ ตระกูลที่มันใส่ร้ายป้ายสีเราสารพัดอย่างเดี๋ยวนี้กำลังกำลังจะชิบหาไม่เจอ เอาจริงๆซึ่งเราพูดไปตามความจริงนะ เมื่อก่อนเนี่ยโอ้เป็นตระกูลที่รุ่งเรืองมากในหมู่บ้าน เป็นเจ้าคนนายคนเนาะ เดี๋ยวนี้กำลังทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วพี่น้องก็เริ่ม เริ่มอ่า ขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์เรื่อง เอ่ออะไรพวกนี้น่ะนะ คือแย่งสมบัติกันนะพูดง่ายๆมันเป็นอย่างนี้ แต่มันจะเป็นเพราะว่าเขาเขามาโจมตีเราใส่ความเรา หรือกลั่นแกล้งเราหรือเปล่าตัวนี้ไม่รู้แต่เราสังเกตดูคนที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในทางที่ไม่ดี มันจะมีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้น ซึ่งเราสังเกตดูหลายปีแล้วนะตั้งแต่เราย้ายมาอยู่นี่ อันนี้ไม่ได้แช่งเขานะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครอบครัวจะได้ประสบความเดือดร้อนขึ้นมาเลย ทะเลาะเบาะแว้ง
เขาค่ะครูบา เป็นเพราะว่าครูบาถูกใส่ร้ายกลั่นแกล้งโดยที่มันไม่ได้มีมูลความจริงถูกไหมครับเขาก็เลยได้รับผลที่มันค่อนข้างเร็วแล้วก็รุนแรงหรือเปล่าฮะ
คือ คล้ายๆกับว่าเหมือนพื้นดินนะเราไม่มีเจตนาที่จะไปทำลายใคร แต่ถามว่าเราโมโหไหมตอนนั้นเราก็โมโหอยู่ แต่เราวิธีการที่จะเอาชนะคือความอดทน พิสูจน์ให้เขาเห็น อาศัยพระธรรมวินัยอาศัยศีลภายนอก อาศัยความสงบที่เกิดขึ้นจากฌานสมถะ อาศัยบทสวดมนต์อาศัยการเอ่อ อะไรล่ะข้อวัดปฏิบัติบิณฑบาตเสมอต้นเสมอปลาย ด้วยถือพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดเมื่อก่อนศีลภายนอกก็มีกำลัง เอ่อเรื่องกำลังฌานกำลังสมาธิก็มีกำลัง คือเราก็พยายาม รักษาตัวเองให้ถึงที่สุดแต่เราไปยึดยึดอะไรยึดความถูกต้องมาก่อนแต่เราไม่ได้แช่งเขานะ เราก็อยู่ของเราไปอย่างนั้นจนปู่จงไม่กล้าไปนอนนะเกาะนั้นนะ เพราะอะไรกลัว แต่เราไม่กลัว คำว่าไม่กลัวคือเราเชื่อมั่นในความดี เชื่อมั่นในศีลที่เราถือพระวินัยอะไรพวกนี้สมัยก่อน นอนกลางคืนมาใครจะมาก็มาเราถือว่าเรา บริสุทธิ์ใจที่เราขึ้นไปอยู่ตรงนั้นปู่จงนี่ไม่กล้าไปนอนเพราะอะไรคู่อริเยอะ เออตั้งแต่สมัยเป็นโยมแล้วเราไปขัดแย้งกับตระกูลที่เราพูดถึงเนี่ย ทุกวันนี้ก็เริ่ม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  เริ่มค่อยๆพังลงพังลง มันก็แปลกอยู่นะสถานที่ตรงไหนที่เราไปอยู่ค่อนข้างจะมีความเจริญ เหมือน เราตามดูนะ ตรงที่เราไปปักกฎ ป่าช้าไหนที่เราไปปักกฎความเจริญมันจะเข้าไป เดี๋ยวเราจะพาไปตามรอยอยู่ เอาจริงๆเส้นทางไหนที่เราเดินผ่านเดินผ่านบิณฑบาตเนี่ยถนนมันจะเจริญ เออความเจริญมันจะเข้าไปเลยเหมือนเกาะที่เราไปอยู่ทำไมมันทำถนนเชื่อมเข้าไป ทั้งๆที่ยังไม่มีการก่อสร้างอะไรเลย มันก็แปลกเหมือนกันเลยเราลงมาได้ไม่ถึงปีโครงการเข้าเลย ทำสะพานเชื่อมไปนะ เกาะอีกเกาะนึงก็ทำถนนไปเลยแล้วเทคอนกรีตรอบแล้วเดี๋ยวนี้ ซึ่งเส้นทางนั้นเราเดินเดินบิณฑบาตแล้วก็เดินรอบ เพราะเราจะไปนอนนอนเกาะประมาณสัก พอเราเบื่อเกาะปั๊บเราก็จะลงพายเรือลงไปแล้วก็จะเดินไปหาปักกด แถวฝายชลประทานแถวลำเซบายอะไรพวกนี้ เส้นทางที่เราเดินผ่านหรือสถานที่ที่เราเคยไปปักกดคืนหนึ่งสองคืน ความเจริญมันจะเข้าไป เหมือนเรารู้อะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราก็ไม่รู้ หรือสถานที่ที่เราไปปลูกต้นมงต้นไม้ไว้ความเจริญมันจะเข้าไป มีอยู่มีอยู่ที่หนึ่งช่วงที่เรากลับไปเยี่ยมพ่อใหญ่เป ที่อำนาจเจริญ ตรงที่เราปักกดวันแรกนะเขาไปทำ ที่องค์การบริหารส่วนตำบล ก่อสร้างกำลังก่อสร้างอยู่เสาไฟก็ดึงเข้าไปแล้ว มันก็แปลกเหมือนกันว่ามันตรงจุดที่เราไปปักกดพอดี แปลกเหมือนกัน กลางทุ่งนาน่ะเขาทำทางลาดยางไปทำไม เส้นทางที่เราเดินบิณฑบาตนะ แล้วฝายที่เราไปเดินอ้อมอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวนี้กำลังลอกใหม่ทำถนนใหม่ มันเชื่อมต่อกันหมด เราไปตามดูรอยเก่าๆที่เราผ่านมา แสดงว่าเราต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะจะบอกให้นะ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละภายในตัวเราเนี่ย
ครูบา ครูบาว่าเป็นเพราะอะไรครับครูบาครับ
ฮะ
สิ่งที่ว่า
เป็นเพราะเหตุ
เหตุที่บังเอิญนะ
มันไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอก เราไม่รู้แต่สิ่งที่เราเส้นทางที่เราผ่านมันจะเจริญ ถนนหนทางนี้มันจะเจริญ ขั้นแรกคือถนนก่อน ต่อไปถ้าถนนเจริญปั๊บเส้นทางที่มันเจริญปั๊บการขนส่ง หรือชุมชนมันจะเคลื่อนย้ายออกไป ต่อไปในอนาคต เหมือนวัดนี้นี่ที่เรามาอยู่ใหม่ๆเราจะไปเลาะปลูกต้นไม้ไปเลย กับครูบาไพศาลมาก่อนมันมีความรู้สึกว่าต้องไปปลูกไว้ตรงนี้ตรงนี้หรือความรู้สึกเกิดขึ้นมาภายในแต่เราพูดไม่ได้เฉยๆพูดออกมาแล้วคนจะไม่เชื่อ เหมือนเราเป็นบ้าอยู่คนเดียว เหมือนเราเป็นบ้าคนเดียว เออ เพราะความรู้สึกของเราค่อนข้างจะแม่นอยู่ แต่ทุกวันนี้มันไม่ได้ยึดความรู้สึกตอนนั้นเกิดขึ้นก็ก็ไม่เป็นไรไม่เกิดก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนมากมันจะ เกิดขึ้น ส่วนมากมันจะเกิดตามหลัง ทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ ถามว่าเรารู้อะไรไหมไม่รู้อะไร แต่เหมือนมันรู้แต่ก็ไม่รู้ ใจเราไปชี้เป้าว่าต่อไปมึงจะเป็นยังไงมึงตายแน่นอนอย่างเงี้ยก็รู้อยู่ <laughs> รวมทั้งกูด้วย <laughs> แต่เหตุการณ์มันจะเป็นยังไงมันไม่สามารถเอามาอธิบายได้ว่าสถานที่ตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นยังไงแต่ความรู้สึกมันพอรับรู้อยู่ ถึงพูดไปก็เหมือนอวด ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ทำไมคนไหนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา ในทางดีก็จะดีในทางไม่ดีก็จะตอบกลับได้เร็วมาก มันก็แปลกเหมือนกันนะ คนถึงเราถึงทำตัวแบบง่ายๆอย่างเงี้ย พูดเล่นๆหัวหัวไปเพื่อให้คน เพลิน แต่ไม่ใช่ว่าเป็นหลุมพรางเพื่อหลอกให้คนมาเยาะเย้ยเรานะ หลอกให้คนมาสบประมาทเราไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือมันจะเป็นการสอนในตัว คนทั่วไปมันจะระวังไม่เป็น มองเห็นภาษา มองเห็นชาติกำเนิด มองเห็นการศึกษาทางโลกหรือ ฐานะทางโลกส่วนมากคนทั่วไป เขาจะมองข้ามเรื่องพวกนี้ มันก็เลยเป็นโอกาสดีของเราที่ได้ซักซ้อม คนไม่เข้าไปหาก็เลยได้โอกาส มันมีอะไรที่ ที่ เกื้อหนุนเราหลายๆอย่างตามที่เราสังเกตดู โอกาสก็เกื้อหนุน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เกื้อหนุนสถานที่ก็เกื้อหนุน แล้วคนทั่วไปก็จะเน้นเรื่องภาษาหรือโวหาร ซึ่งโวหารเราไม่เก่ง ไม่มีอะไรมาเทียบมาเคียงก็ใช้ภาษาแบบโง่ๆภาษาแบบง่ายๆเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นหลุมพรางให้คน ทำชั่วได้มากขึ้น ทำชั่วทางมโนกรรมเนี่ยนะ คนส่วนมากจะมองข้าม ก็ถือว่าดีเราเราได้ซักซ้อม เอาจริงๆนะครูบาสังเกตดูนะ คนทั่วไปก็จะมองกิริยาภายนอกส่วนหนึ่ง คำพูดส่วนหนึ่ง แล้วก็ ลาภสักการะส่วนหนึ่ง บริวารอีกส่วนหนึ่งเขาจะมองมองแค่นี้คนทั่วไป นี่คือความโชคดีของเรา นี่แหละคือความโชคดี ที่เราได้เรียนรู้คน หลายๆประเภทที่เข้ามาหาเรา เราก็เลยพอรู้ว่าคนประเภทนี้เป็นยังไง ถามว่าเราโดนหลอกไหมโดนเหมือนเดิม เพราะเราเข้าใจเรื่องกรรม มันไม่ได้ไปรู้อย่างนั้นนะ คือเมื่อโดนหลอกแล้วเราสามารถรับ ความเป็นจริงได้ อันนี้ที่มาพูดให้ฟังก็คือไม่ได้ขู่นะ ไม่ได้ขู่อย่ามองคนแค่ภายนอก อย่าตัดสินแค่ว่าการศึกษาทางโลก อย่าตัดสินแค่ว่าโวหารมันไม่ถูกใจเรา อย่าตัดสินแค่ว่าชาติกำเนิด เป็นลูกชาวไร่ชาวนา แต่พลังงานของความสงบมันคนละเรื่อง พลังงานของความสงบเนี่ย เอา คิดว่ามันมีกำลังขนาดไหนล่ะพลังงานของความสงบ มันไม่ได้เป็นแค่กิริยาภายนอกนะพลังงานของความสงบ มันอยู่ข้างในโน่นนะจะบอกให้นะ ไม่ใช่ว่าพูดไม่รู้เรื่องแล้วพลังงานของความสงบจะไม่มีนะ นี่มันเริ่มแล้วนะทุกวันนี้นะ เริ่มอะไร เริ่มมงเงืดไผ่ ยกเว้นหลวงตา <laughs> เริ่มมงเงืดไผ่ยกเว้นหลวงตาเด้อจื้อไว้ แล้วก็เมซี่นำ <laughs> เดี๋ยวมันจะบ่ได้เงินจากเมซี่น่ะนะความหมาย เดี๋ยวนี้กินมันสิเข้ม คู่มือนี่มันเริ่มมงเงืดไผ่แล้ว คือมันเห็นอะไรหลายๆอย่าง สถานที่ที่เราผ่านมาแล้วก็เห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงมันเลยประมวลผลในตัวของมันเอง พูดก็พูดไปแบบเล่นๆนี่แหละใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ช่าง พวกไหนที่มันมองแค่กิริยาภายนอกมองแค่ ลาภสักการะ มองแค่บริวาร มองแค่ ความรู้ทางโลกหรือชาติกำเนิดอะไรพวกนี้ปล่อยเขามองไป แต่พลังงานของความสงบ มันคนละเรื่อง เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องระวัง เราต้องระวัง อย่าพึงตัดสินอะไรง่ายๆเราเห็นมาแล้ว สิ่งที่มันผ่านมาขนาดเราฝึกฌานสมถะเฉยๆมันไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอก เออไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอก กว่าเราจะอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะมันไม่ใช่เหตุบังเอิญเรา ล้มลุกคลุกคลานมาไม่รู้เท่าไหร่โดนอุปสรรค มามากมายขนาดไหน ที่จะตั้งมั่นอยู่ในเพศนักบวชได้ ทนต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทนต่อแผนลอบสังหารอะไรต่างๆพวกนี้ <laughs> นะ ลอบวางระเบิดลอบสังหารอะไรพวกนี้นะเราโดนมาหมดนะ ระเบิดตัวนี้เป็นระเบิดเวลาที่มันวางให้กับตัวเอง นะไม่ใช่เราไม่รู้เรื่องนะ เห็นว่าเราคุยเล่นๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้เรื่องนะ เพียงแต่เราจะพูดหรือเปล่า ฮะ เพียงแต่ครูบาจะพูดหรือเปล่าเท่านั้นเองนะ เห็นว่าโง่ๆอย่างนี้ก็รู้เรื่องอยู่นะ <laughs> ฮะ พึงระวังไว้นะ ถึงเวลามันย้อนกลับเธอจะรับไม่ได้นะใครก็ตามนะ เราจะเตือนไว้นะ